สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะพาไปทดสอบในเรื่องของสมรรถภาพทางกายนะครับ ว่าสมรรถภาพทางกายมีวิธีทดสอบในด้านใดบ้าง และวันนี้นะครับคุณครูจะทดสอบในเรื่องของยืนกระโดดไกลครับ นักเรียนครับ นักเรียนเคยเห็นคุณครูสอนรุ่นพี่ไหมครับเวลายืนกระโดดไกลนะครับ มันมีลักษณะท่าทางนะครับ เพื่อที่จะทำให้เรายืนและก็กระโดดไปให้ไกลที่สุดครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันในเรื่องของการทดสอบสมรรถภาพทางกาย แล้วก็การยืนกระโดดไกลครับ ก่อนอื่นนะครับ ในเรื่องของการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ ก็คือ การทดสอบเพื่อต้องการทราบถึงความสามารถนะครับ สามารถของใครครับ สามารถของตนเองว่าร่างกายนะครับ ของเรามีความสามารถหรือมีความพร้อมมากน้อยเพียงใด นะครับ มีข้อบกพร่องตรงไหนที่เราต้องปรับปรุงในเรื่องใดบ้าง เพื่อที่จะทำนะครับให้ร่างกายของเราทำงานเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพ ซึ่งนะครับการทดสอบสมรรถภาพทางกาย สามารถทดสอบได้หลากหลายประเภท หลากหลายชนิดเลย อย่างเช่น ยืนกระโดดไกลนะครับ ลุกนั่ง 30 วินาที ดันพื้น 30 วินาที วิ่งเก็บของและวิ่ง 50 เมตรนะครับ ซึ่งแต่ละอย่างนะครับนักเรียน ซึ่งแต่ละอย่างมันจะวัดค่านะครับในเรื่องของความสามารถ สมรรถภาพร่างกายของเราที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นครับ ยืนกระโดดไกลครับนักเรียน ยืนกระโดดไกลจะมีวิธีทดสอบดังนี้ครับ ยืนกระโดดก็คือผู้ทดสอบนะครับ จะยืนบริเวณหลังเส้นครับ เพื่อที่จะ ทำการกระโดด ก็คือผู้ทดสอบจะยืนใช้ปลายเท้าทั้งสองข้างครับ ชิดเส้นเริ่ม เส้นเริ่มก็คือจุดสตาร์ทที่เราจะกระโดดนั่นเอง ต่อมาครับเหวี่ยงแขนทั้งสองข้าง ไปด้านหลังพร้อมกับก้มตัวลง บางครั้งเราอาจจะเหวี่ยงแขนไปมาครับ เพื่อที่จะหา นะครับว่าเราพร้อมหรือหาจังหวะนะครับ เพื่อที่เราจะกระโดดนะครับด้วยเท้าทั้งสองของเราเนี่ยไปข้างหน้าให้ไกลที่สุดเหมือนกับคุณครูนะครับที่สอนรุ่นพี่ก็จะอะไรครับมีการเหวี่ยงแขนหาจังหวะแล้วก็สปริงนะครับในเรื่องของข้อเท้าให้เรากระโดดไปได้ไกลที่สุดครับ กระโดดไปแล้วทำไงต่อกระโดดไปแล้วเราต้องวัดระยะทางครับ วัดระยะจากจุดเส้นเริ่มที่เรานะครับ ก่อนที่เราจะกระโดด ถึงนะครับ ผู้ทดสอบก็คือตัวเรานะครับ แตะที่พื้น นะครับแตะที่พื้นโดยหากผู้ทดสอบมือนะครับแตะพื้นหรือหงายหลัง ผู้ทดสอบก็คือตัวเราเนี่ยต้องทำการทดสอบใหม่ ถือว่าไม่ผ่านครับถ้าเรามือแตะพื้นหรือหงายหลังฉะนั้นแล้วเราต้องทรงตัวให้อยู่ด้วย นะครับเราจะกระโดดอยู่2ครั้งเราบันทึกผลอยู่2ครั้งแล้วนำระยะทางนะครับที่ไกลที่สุด ซึ่งนับเป็นเซนติเมตรนะครับเอาครั้งที่ไกลที่สุดนะครับอย่างเช่นครั้งแรกเราอาจจะได้ที่80เซนติเมตรโดดครั้งที่2ได้ที่130เซนติเมตรเลยก็ได้เห็นไหมครับหรือบางคนครั้งแรกอาจจะได้90เซนติเมตรครั้งที่2อาจจะได้60เห็นไหมแต่ละครั้งมันได้ไม่เท่ากันเราจึงเอาครั้งที่นะครับวัดระยะได้ไกลที่สุดมานะครับในเรื่องของการทดสอบ ในเรื่องของการยืนกระโดดไกลสมรรถภาพร่างกายของพวกเรานะครับ วันนี้นะครับนักเรียนคุณครูก็มีใบงานนะครับอยู่2ใบงานให้เรียนได้ทำ ใบงาน1นะครับใบงานแรกก็คือการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับหมายถึงการทดสอบในเรื่องใดบ้างเป็นความหมายนะครับว่าทำไมต้องทดสอบนะครับต่อมาครับใบงานเรื่องการทดสอบสมรรถภาพร่างกายเกี่ยวเรื่องของยืนกระโดดไกลครับมีวิธีทดสอบอย่างไรสอนมาแล้วครับนักเรียนเมื่อกี้เองโอเคครับเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ